หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมตองนะครับยังไงวันนี้นะครับมารีวิวนะครับก่อนส่งจังหวัด สุโขทัยนะครับชุดนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ 39,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างข้างในนะครับผม
ด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ
อันแรกเลยได้มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์1 ตัวนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นของสมเลดพันล้าน
1 ตัวนะครับไม้ลอยคู่นะครับ
ที่ข้อมือขวา
sound effect แท้1 คู่นะครับผมแล้วก็จะมีปลั๊กโหลดไฟนะครับ
ปัดเป่าความจน
แล้วก็จะมี
วอนพ่อช่วย
cross นะครับ pre cross นะครับตัวนี้ cross เลยนะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้าง
แล้วก็จะมี EQ นะครับ 30 ช่อง power 2ตัวนะครับดันได้
ให้
4x4 นะครับในอนาคตเลยนะครับอนาคตเผื่อ 4x4 เลยนะครับตัวนี้นะครับ ได้ทั้ง rack เลยนะครับตู้นะครับสูตรใหม่นะครับผมตัวนี้18นิ้วนะครับโครงหล่อแม่เหล็ก2ก้อนนะครับตัวนี้นะครับ แม่เหล็ก2ก้อนเลยนะครับตัวนี้18นิ้วนะครับอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีขาตั้งให้นะครับมีขาตั้งให้แล้วก็เสียงกลางนะครับ12นิ้วนะครับ อีก2ใบนะครับผมอันนี้เผื่อไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับในอนาคต 4x4 ได้สบายนะครับยังไงทักเข้ามานะครับ 0931178684 39,000 บาทนะครับบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้ไม้อัดแท้ทั้งเซตนะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้อัดแท้ทั้งเซตเลยนะครับ ครับ เป็นเพจเหล็กแบบนี้เลยนะครับสวยๆงานสวยๆครับผม
คุณพิภา สัพปโตนรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุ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 
สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เรามาบุกที่จังหวัดสุโขทัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับชุดนี้นะครับ 39,000 บาทจะดังเขย่าหลังคาบ้านพี่เขาได้แค่ไหนนะครับลานกว้างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับผมพจน์ทุกคนนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับวันนี้เราส่งชุดนะครับ
ที่
39,000 บาทนะครับมิกเซอร์นะครับ พร้อมกล่อง rack นะครับปลั๊กรางไฟแล้วก็จะมี cross EQ นะครับตัวนี้ผมให้60ร่องเลยนะครับแล้วก็ power ตัวใหม่ของเรานะครับ2ตัวนะครับดัน 6x6 ในอนาคตได้เลยนะครับเบส18นะครับตัวนี้ VL รุ่นใหม่ล่าสุดขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กก็จะเป็นสีระเบิดอย่างดีนะครับตัวนี้ไม้อัดแท้ทั้งเซตนะครับผมให้ขาตั้ง compact นะครับมีเนียมนะครับตัวนี้นะครับแข็งแรงมากกับเสียงกลาง12นิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับกุกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันไกลๆเนาะเดี๋ยวผมให้เด็กถ่ายออกไปข้างนอกนะครับโอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธนะครับผม
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันดินชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สร้างต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามหา เจดีย์
เช็คเช็ค
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
เช็ค1 2 3 4ตัวนั้นนะครับจะเป็น sound effect นะครับตัวนี้ผมแถมไมค์นะครับแถมไมค์ลอยให้คู่หนึ่งด้วยนะครับเสียงไมค์จะเพราะมากๆนะครับได้2ตัวนะครับอยู่ในชุด 39,000 บาทนี้เลยนะครับลูกค้านะครับเสียงพุ่งแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับรับประกันนะครับเสียงเช็ค1 2เช็คทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบ1 2 3โอเคนะครับติดเอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเช็คทดสอบทดสอบ sound effect เช็คสวัสดีครับเช็ค1 2โอเคนะครับเรื่องไมค์นะครับ
นอกแล้วหนึ่งไล่ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจา
นะครับตอนนี้ผมเร่งไม่ถึงครึ่งนะผมกลัวหลังคาฝ้าหลอดไฟมันจะร่วงนะครับผมโอเคขอบคุณครับยังไงสนใจโทรเข้ามาครับ 0931178684 ผมต๋องไข่สะเทือนนะครับเจอกันใน YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณครับ